ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายอีกเช่นเคยฮะ แล้ววันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Miek นั่นเองครับ โดย deck ที่ผมนำมาเล่นวันนี้เนี่ยก็คือ deck Discard ที่นำมาเล่นกับ Wong นั่นเองครับผม ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะฮะ ใบแรกครับ แน่นอนว่าต้องเป็น Miek ครับผม หนึ่ง Energy หนึ่ง Power ที่มีความสามารถก็คือหลังจาก turn เนี่ยหากคุณทิ้งการ์ดใดๆ การ์ดใบนี้จะบวกหนึ่ง Power ต่อการ์ดหนึ่งใบที่ทิ้ง แล้วก็จะย้ายหนึ่งทีนั่นเองครับ ก็เป็นการ์ดใบใหม่ที่นำมาเล่นกับ deck Discard นะ จะโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายิ่งทิ้งการ์ดเยอะขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Blade ครับผม หนึ่ง Energy สาม Power ที่มีความสามารถเปิดตัวทิ้งการ์ดไปขวาสุดในมือคุณ หลักๆก็จะนำมาทิ้งการ์ดอย่าง Swarm Wolverine หรือว่า Apocalypse นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น Morbius ครับผม สอง Energy ศูนย์ Power ที่มีความสามารถต่อเนื่องจะบวกสอง Power ทุกครั้งที่เราทิ้งการ์ดไปในเกมนี้นะฮะ ก็ไม่จำเป็นที่ Morbius จะต้องยืนอยู่บนบอร์ดนะครับผม ถ้าเราทิ้งการ์ดไปเยอะๆเนี่ยสุดท้ายลง Morbius มา Morbius ก็จะตัวใหญ่ตามการ์ดที่เราทิ้งไปด้วยนั่นเองครับผม ต่อมาก็เป็น The Collector ครับ สอง Energy สอง Power ที่มีความสามารถก็คือทุกครั้งที่มีการ์ดเข้ามาอยู่ในมือคุณเนี่ยยกเว้นจาก deck เรานะฮะ จะบวกหนึ่ง Power ก็คือการเสกการ์ดใดๆก็ตามนะ ซึ่ง deck นี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Apocalypse ที่เกิดใหม่หรือว่ามี Swarm ที่แยกร่างออกมาในมือเรานะฮะ Collector ก็จะได้ Power จากสองใบนี้นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น Wolverine ครับผม สอง Energy สอง Power ที่มีความสามารถก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งหรือถูกทำลายเนี่ยจะเกิดใหม่พร้อมบวกสอง Power ในพื้นที่แบบสุ่ม แต่หลักก็จะเอามาให้ Colleen Wing ทิ้งหรือว่า Blade ทิ้งอะไรแบบนี้นะ MODOK ทิ้งก็ยังได้ฮะ ต่อมาก็เป็น Swarm ครับผม สอง Energy สาม Power ที่มีความสามารถก็คือเมื่อคุณทิ้งการ์ดใบนี้เนี่ยจะเพิ่ม Copy สองใบที่ใช้ศูนย์ Energy ขึ้นมือของคุณ ก็ถ้าเราทิ้ง Swarm ไปปุ๊บก็จะได้ Swarm สองใบมาใหม่นะ ใบนี้จะหายไปเลย และสองใบใหม่นั้นนะจะมี power ที่เท่ากับใบนี้ แล้วก็จะมี energy ที่ใช้แค่ศูนย์ครับผม ถ้าได้รับ buff มาเนี่ย Swarm ก็จะได้ power ที่มากขึ้นด้วยนะฮะ ร่างแยกของเขา ต่อมาก็เป็น Colleen Wing ครับผม สอง Energy สี่ Power ที่มีความสามารถเปิดตัวทิ้งการ์ดที่ใช้ Energy ต่ำสุดในมือของคุณหนึ่งใบ หน้าที่ของ Colleen Wing ก็จะคือจะทิ้งเป็นทางด้านของ Swarm นะฮะ หลักๆเลย ไม่ก็ Wolverine นั่นเอง ต่อมาก็เป็น Lady Sif ครับ สาม Energy ห้า Power กับความสามารถเปิดตัวทิ้งการ์ดที่ใช้ Energy สูงสุดในมือเราหนึ่งใบ ก็ตรงข้ามกับ Colleen Wing เมื่อสักครู่นะ ซึ่งหน้าที่ของ Lady Sif เนี่ยแน่นอนว่าเอามาทิ้ง Apocalypse แน่นอนครับผม ต่อมาก็เป็น Dracula ครับผม สี่ Energy หนึ่ง Power ที่มีความสามารถก็คือเมื่อจบเกมเนี่ยจะทิ้งการ์ดในมือคุณหนึ่งใบนะเพื่อรับ power ของการ์ดใบนั้นมาเพิ่มให้ Dracula นะ หลักๆคือ Dracula เนี่ยจะอยากได้ Apocalypse มากที่สุดนะเพราะ Apocalypse เนี่ยจะตัวใหญ่มากๆในท้ายเกมนะ Dracula ก็จะได้ power ที่สูงของ Apocalypse ไปใช้นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น Wong ครับผม สี่ Energy สอง Power กับความสามารถต่อเนื่อง ความสามารถเปิดตัวของเราเนี่ยในพื้นที่ที่ Wong อยู่เนี่ยจะเกิดขึ้น สอง ครั้ง ซึ่งเล่นได้ดีกับ Miek กับโมเบียสกับ Collector มากๆนะเพราะว่าเราสามารถทิ้งการ์ดได้เยอะขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนั่นเองเมื่อลงการ์ดที่สามารถเปิดตัวแล้วทิ้งการ์ดในมือเราได้นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นโมดอกครับผม ห้า ใน Energy แปด Power ที่มีความสามารถเปิดตัวทิ้งการ์ดของเราในมือทุกใบนะ ก็เป็นการ์ดที่เก่งมากๆใน deck Discard นะผม เพราะว่า ห้า Energy แปด Power ด้วย แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือได้ได้อย่างแน่นอนนะ เราอยากจะทิ้ง Swarm ทิ้ง Apocalypse อยู่แล้วครับผม สามารถทิ้งได้เยอะๆ ยิ่งถ้าเล่นกับ Wong เนี่ยจะทิ้งได้หลายรอบด้วยนะฮะ ทิ้งได้แบบอิ่มๆไปเลย ใบสุดท้ายครับผมเป็น Apocalypse ครับผม หก Energy แปด Power ที่มีความสามารถเปิดไม่ใช่เปิดตัว เมื่อคุณทิ้งการ์ด Apocalypse นะฮะ จะนำกลับมานะพร้อมบวกสี่ Power ด้วยนั่นเอง อย่างเช่น Apocalypse เรา หก แปด ใช่ป่ะ ทิ้งหนึ่งทีปุ๊บ จะกลับมาใหม่ด้วย หก เป็น สิบสอง ทิ้งอีกทีปุ๊บเป็น หก บวกสี่ เป็น สิบหก ครับผม ยิ่งถ้า Dracula ได้เนี่ยก็จะทิ้งหนึ่งรอบก่อนจะเอา power ไปบวก ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ สิบหก บวกสี่ เป็น ยี่สิบ ก่อน แล้วก็ไปบวกให้ Dracula ครับเป็น ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งจะเล่นได้ดีกับ deck Discard อยู่แล้วนะครับ Apocalypse มีทั้งโมดอกทั้งเลดี้ซิฟทั้ง Dracula นะฮะ โดยรวมใน deck นี้เนี่ยจะอยากตั้ง Wong ไว้ก่อนที่ turn สี่ครับ ถ้ามือเราสวยๆเนี่ยจะเล่นโมดอกที่ Wong นะ แล้วเราจะทิ้ง Swarm ได้หลายรอบ ทิ้ง Apocalypse หลายรอบ ถ้าทิ้งสองใบนี้ได้หลายรอบเนี่ยทำให้โมเบียส Miek และ Collector ของเราเนี่ยโตขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับผม แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะรับชม gameplay กันนะรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาดูกันที่เกมนี้ครับผม เปิดด้วย turn ที่หนึ่งครับ location แรกออกมาเป็น The Raft ครับ อาจจะยากสำหรับเรานะ อันนี้เราอาจจะถมไม่เต็ม ต้องมอเบสก่อนนะ turn หน้าเรามีคอลินวิงคอยรองรับอยู่แล้ว หวังว่าคอลินวิงจะดิสสวอมให้เราแล้วกัน อันนี้ โอเคลาเมนทิสวันขอบคุณครับ โห เราเล่นยังไงได้บ้าง อยากคอลินวิงก่อน แล้ว turn หน้าเป็นแดคูล่า
คู่ต่อสู้สนับ
เขา snap มาอย่างมั่นใจ ผมไม่กลัว ผมไปดูต่อ แม้ว่า deck เราจะไม่เหลืออะไรแล้วก็ตาม เรายังมี Wong Dracula ฮะ ที่จะช่วยเราเวฟเลยเหรอ เนี่ยวูล์ฟเวอรีนครับ โดดออกไหน
พูดมาพอแล้วเพื่อน
โดดกลาง เราเล่นยังไงดี เรามี Wong ได้ Dracula ได้ ถ้าเรา Dracula turn นี้ turn หน้าเรามีเลดี้ซิปตัด Apocalypse และ turn สุดท้าย เราจะเล่นเป็น Wong Swarm แต่ถ้าเราเล่นเป็น Wong turn นี้ turn หน้าเราต้องเล่นเป็นเลดี้ซิปเพื่อตัด Apocalypse สองที มอร์เบียสเราก็จะใหญ่ขึ้นด้วย ผมว่าไป play นี้ดีกว่า play Wong เราค่อยเลดี้ซิป turn หน้า อ่า ไปเลย อ่าแลกตัด โอเค ผมเลดี้ซิปนะ ผมไม่เล่น Dracula turn หน้าเรามี Dracula Swarm play ปิดได้ แล้ว Dracula จะกิน Apocalypse ผมว่าเราน่าจะใหญ่กว่า โอ้โห พี่ไม่ให้เล่นอะไรเลยดิ ไม่เป็นไร ทุกอย่างก็เป็น play ที่เราเล่นอยู่แล้วแหละ อือฮึ แล้ว turn หน้า Dracula เราจะกิน Apocalypse ที่มี power สิบหก Dracula เราจะเป็นสิบเจ็ด ผมว่าเราน่าจะไหวนะครับ Dracula เราแพ้แค่ Lady Deathstrike ซึ่งไม่น่ามีใครใส่หรอก ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ไหวกับเราหรอกเห็นไหม จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้กันเลยครับผม turn ที่หนึ่งครับ เปิดมาด้วย location ของ Asteroid M เรา Miek มา turn แรกเราก็ Miek เลย Miek ยิ่งเล่นไวยิ่งดีฮะ เหมือน Collector นี่แหละ เขาเปิดมาเป็นเนบูล่า ตรงกลางเป็นเดอะลาฟ เราอยากจะชนะเดอะลาฟปะ หรือเราไม่อยากให้เนบูล่าโต ถ้ามี Swarm เราชนะเดอะลาฟได้ อ่า เอาเป็นทางซ้ายแล้วกัน เดอะลาฟเราไม่ชัวร์ว่าเราจะไหวไหมอะดิ เป็นทางด้านของเมดูซ่านะ เหมือนจะเป็น deck lockdown หรือเปล่า
พูดมาพอแล้วเพื่อน
วูล์ฟเวอรีนออกกลางฮะ Miek บินไปทางขวา และทางขวา location สุดท้ายครับ สเปซโทรน ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ ปัญหาคือมือเราตอนนี้แย่มากมากกว่า เพราะว่า Miek เนี่ยเดี๋ยวก็บินออก ถ้าเรา discard นะ มือแบบนี้ทำให้ turn สี่เราตัดสินใจที่จะเล่น Wong ไหม เราไม่มีโมด็อกมา dis หมดมือ เล่นอะไรดีกว่า เราชนะเดอะลาฟไม่ได้แล้วนะ อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย แค่คูล่าแล้วกัน เผื่อ top deck โมด็อก มิส Marvel ฮะ แอสทรอยเอ็ม เบลดเหรอ อย่างนี้เรามอร์เบียสได้ เบลดได้ แล้วมีก็บินหนึ่งที ไป น่าจะดีกว่า ส่วนทางซ้ายก็ top deck อะไรเล่นใบนั้นแล้วกัน เป็นวิชั่น
เกิดใหม่ในร่างเดิม
นามิบวกหนึ่งบินมาตรงกลาง ทำให้เราชนะเดอะลาฟได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ top deck เป็น Collector อย่างนี้การที่เราชนะเดอะลาฟนี่ทำให้เราชนะที่สเปซโทนได้ด้วยหรือเปล่า เป็น play นี้ที่ดี เพราะบ๊อบเราเนี่ย สวอม เลดี้ซิฟโมดอก บวกกันเป็นสิบหก ตรงกลางเรานำหมู่สองเหลือดิสอีกหนึ่งโมเบียสก็จะเป็น หก เป็นสิบสี่ ทางซ้ายเราชนะอยู่แล้ว เพราะว่า Dracula ดิส Apocalypse ถ้าชนะเกมนี้ได้นี่พอ Miek เสร็จวินเลยนะเนี่ย บินไปเดอะลาฟให้เราอะ ไปดูกันฮะ ว่าเราจะไหวกับเขาไหม เขาอาจจะไปผิดเป็นอะไรออดก็ได้นะ อันนี้ แต่ผมว่าจากสถานการณ์ที่เราชนะเดอะลาฟนี่เราอาจจะไหว เขาปิดเป็นด็อกเตอร์ดูมครับ
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
บ๊อบเราชนะอยู่แล้ว เรามี Wong ครับ เรามี Collector ฮะ และเรามี Dracula ครับ วับ กินบวก ทำให้เราชนะเกมนี้ไปได้ครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาดูที่เกมนี้ครับผม เปิดด้วย location แรกของเกมออกมาเป็นบ้านป้าเมย์ เราต้องผ่านนะ เพราะว่าเบลดจะดิสมอร์เบียสเราไม่ชอบ คุณหลุนด้วย มอร์เบียสเป็นเลยน้อง ย้ายมาตรงกลางจะดีมาก วาร์ปทางขวาขอบคุณครับ location สุดท้ายครับ All his for โอเค เราสามารถเล่นเป็นคอลินวิงเพื่อตัดสบอมได้นะ เพราะว่าเราเล่นเบลดอยู่แล้ว แต่ผมว่าเราเบลดตัดอโพดีกว่า แล้วค่อยสวอม เอ้ย คอลินวิงตัดสวอมนะ อืม เกมนี้เหมือนมือจะไม่แย่นะ มาดีอยู่
เกิดใหม่ในร่างเดิม
เขาเล่นเป็นดาเคนโห ในบัฟบ้านประเมก ทำให้ดาเคนมี power ถึง สิบสี่ เลยนะ เรา Lady Sif ได้ Lady Sif ซ้ายเนาะ แทนหน้าเล่นโมด็อก แล้วก็ปิดเกมด้วย Apocalypse แล้วกัน มูรามาสาชาครับ แล้วคิวบงเกอร์ครับ ยิงมูรามาสาชากับเบสของเราไป ชาเคนตัวใหญ่ๆเลย Wong มาช้าไปเพื่อน ผมโมดอกซ้ายเนาะ ตรงกลางยังสูสีอยู่เราไม่ได้ confirm win ขนาดนั้น เขาเล่นทางขวาสามใบเลยเหรอ ว้าว แต่ทางขวาเรามีมอร์เบียสยืนอ่ะ เขาไม่น่าไหวป่ะ
ข้า Apocalypse
เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ครับ เดดพูลครับ เวนอมเหรอ โอ้เป็น deck ทำลายเนาะ โอเค อย่างนี้ play ปิดเขาจะเล่นอะไรได้บ้าง เขาเล่นเดทได้ไหม ทำลายไปสามใบตรงนี้ สองใบเป็นห้า เบเดทจะเหลือสาม ถ้าเขามีโนนเดดพูลน่าจะแรงกว่าเนาะ อืม เอาเป็น play นี้ Apocalypse ยืนกลางชัวร์ๆ ทางขวาเล่นให้นำแค่นี้พอครับ แล้วก็ไปเติมซ้าย อ่ะ เหมือนเขาจะไม่ไหวกับ power deck เรา
ชัยชนะ
จี จี ฮะ มาต่อกันที่เกมนี้ครับผม turn ที่หนึ่ง เปิดมาด้วย location ของ Crimson Cosmos เล่นหนึ่งของสามไม่ได้ เราอาจจะต้องเล่นเป็น Dracula ไม่ก็สวอมเนาะ ที่ Crimson เราเปิดเป็นคอลลิวิงไปก่อนครับ มีสวอมให้ตัดครับเกมนี้ turn สามเลดี้ซิฟก็เล่นได้ มี Apocalypse ให้ตัดเหมือนกัน มือยังไม่รู้สึกแย่มากตอนนี้ แกรนเซ็นทรัล เลดี้ซิฟแหละ ตัด Apocalypse ไปก่อนครับ
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
สไปเดอร์แมนดึงซ้ายได้ปะ โอเค ดึงซ้ายไม่แย่ฮะ ดึงขวาน่าจะแย่ที่สุด มี Collector สวยเลยเนาะ Collector กลาง แล้วเรา Blade เพื่อตัด Apocalypse ได้ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราเป็นโมด็อกนี่ Collector เราก็จะโตขึ้นด้วยเนาะ
เกิดใหม่ในร่างเดิม
เขาเป็น Wong ครับ มอร์เบียสมาช้าไปอ่ะ หรือเราเล่นมอร์เบียสแรงกว่า แล้วปิดด้วยโมด็อก แต่เราอยากเล่น Apocalypse ป่ะในสุดท้าย เราต้องยอมทิ้งโมเบียส ไป โมด็อก รูด Collector เราจะได้โตด้วยเนาะ สุดท้ายก็มี Swarm ถมบอร์ด อืมเขา set up ทั้ง Wong ทั้งเซล่าเลยครับ และเราเล่นเป็น Swarm เขาเล่นเป็นโนวา Miek มาช้าไปอะน้อง เรา Apocalypse ที่ไหนดี อันนี้คือคำถามเลย น่าจะซ้ายไหม แต่ซ้ายเขาเล่น drop ต่ำไม่ได้นี่ เพราะเขาเป็นเซล่า เพราะฉะนั้นทางซ้ายเราแค่ Swarm ก็พอ ผมเล่นขวาแล้วกัน ขวา Apocalypse ใบเดียวผมว่าเอาอยู่ ทางซ้ายเล่น play นี้ แล้วก็ Swarm กลาง tempo ไว้ แค่นี้พอ ต้องดูว่าเขาจะแรงแค่ไหน เพราะเขาเล่นที่ Wong ได้สองใบเนาะ ไปดูกันครับ เป็นเซบาสเตียนชอ กลาเดเตอร์ เรียกเป็น Dracula ไป โดนยิงอยู่แล้ว แล้วซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ครับ buff หนึ่งที และ buff อีกที เราไหวไหม เรายังคงไหวอยู่ครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ต่อเลยครับผม เปิด location แรกออกมาเป็นโนวาโรมา จั่วหนึ่งใบนับว่าดีฮะ ช่วยเราได้ เราเล่น Miek ไปก่อน Miek ยิ่งเล่นไวยิ่งดีเหมือน Collector เลย แต่ตอนนี้มือเรานี่ น่าขาดการ์ดที่อยากถูกทิ้งนะ ทั้งวูล์ฟเวอรีนทั้ง Swarm ทั้ง Apocalypse ไม่มา ซาเวแลนด์เราไม่ชอบ เพราะว่าที่เราจะเต็มและเล่นยากมาก Collector กลางไหม tempo ไปก่อนเลยหนึ่งทีฮะ เพราะว่า Collector เราโตได้อยู่แล้ว เอ็กซ์ ยี่สิบสาม คาเนตกลางหรือเปล่าแบบแบบนี้ ไว้พาเลทได้ drop สูง เขาได้ Wong เราไป เราได้เดดล็อก อืม ต้องเล่นมอร์เบียสเนาะ มอร์เบียสซ้ายแล้วกันครับ เบลดไม่ดี เบลดจะดิสโมด็อก ถ้าให้ดี turn หน้าเราเล่น Wong turn สุดท้าย turn ห้าเล่นโมด็อกน่าจะดีที่สุด เขาคิวมองเกอร์ อ้าว โอ้มีอีกเราไปซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรายังตั้ง combo ได้อยู่ฮะ Swarm มาแล้ว อย่างน้อย Collector กับโมเบียสเราก็โต ถ้า Miek อยู่ Miek ก็จะโตด้วย แต่ไม่อยู่แล้วฮะ เสียใจ เกมก็ต้องเดินหน้าต่อไปฮะ เขาไม่ได้ทำลายแน่ๆ อ่า เป็น list Deadpool นะ โอเค แต่เกมเนี้ยการ์ดถูกทำลายเยอะมาก เพราะฉะนั้นเดทเขาน่าจะไล่ศูนย์แล้วปะ หรือยัง เดี๋ยวค่อยนับ อุ้ย Apocalypse มาได้จังหวะพอดี ไป เราโมดอกเลย โมเบลคอเลเตอร์เบิ่มเบิ่ม เป็นฟอร์ที่ buff เดดพูลใช่ไหม แล้วก็วูล์ฟเวอรีน ไม่ใช่ เวนอม เวนอม โห combo เขาก็มาเหมือนกันนะนี้ จะได้เราไปโดนคิวมงเกอร์ซะก่อน Miek เราเลยได้หลับตาไปแล้ว ไม่ได้มีโอกาสลืมตาดูโลกต่อ แล้วโมดอก ค้างไปเลยฮะ เดี๋ยวต้อง skip เวลาแล้ว มา ยัง ปื้อป้าโป๊เป๊โป๊เสร็จเรียบร้อย วาร์ปอีกหนึ่งที วาร์ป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 โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีเนี้ยเขามีเดดพูล ที่เท่าไหร่นะ power แล้วก็เดทที่ไล่ฟรี แล้วก็โนอีก แน่ๆ เขาแรงมาก combo เขาอะ เราต้องเล่น play ไหนถึงจะดีที่สุด เอาโพขวา เราจะเล่นกระจาย power ป่ะ หรือเราจะเล่นแค่สองที่ ถ้าเล่นสองที่เล่นแค่นี้ นี้ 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 แต่ผมว่าเกมนี้เขา combo เขามาไง ผมว่าเราอาจจะยาก เติมสวอมหนึ่งใบพอให้ชนะ ก็เล่นแค่นี้ครับ ไปดูกันว่า เราจะไหวกับเขาไหม เป็นอานิม อานิมโซล่า อย่างนี้เรามีสิทธิ์นะครับ เป็นเดดพูลเท่านั้น ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ